แล้วก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาแจกเน็ตฟรีนะครับ เลยนะครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยโหลดแอป ดีแทคมานะ เดี๋ยวแป๊บๆนะครับ เดี๋ยว ตัว เข้าไปก่อนนะครับ แล้วพิมพ์ว่านะครับ ดีแท็กนี่ครับ มันจะเห็นมาให้เป็นอย่างนี้นะครับ ให้เราโหลดติดตั้งนะ แต่ผมติดตั้งไปแล้ว ให้เราเปิดไปครับ จะแจกเน็ตฟรีนะครับ เป็น 10 กิก 1 ชั่วโมงครับ รอก่อนนะครับ เน็ตผมใช้ให้เราเนี่ย กดไปตรงที่แพ็กเกจครับ 2021 นะครับ นี้ก็เพิ่งแจกตอนผมเลิกมาจากโรงเรียนนะครับ ซิมันจะอยู่ไหม นี่นะครับ <laughs> นี่เลยนะ นี่ 0 บาท 10 กิก ชั่วโมง แล้วก็ซื้อเลยครับ ซื้อเลย ทำไมมันกดซื้อไม่ได้ มาแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยกดยืนยันครับ รีบดูคลิปเลยนะครับ นี่นะครับ สำเร็จแล้วนะครับ แล้วอะไรอีกเนี่ย ก็สำเร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ เน็ตไม่อั้นฟรี ใช่ไหมวะ อันนี้น่าจะคืออะไร มันต้องใช้เงินซื้อนะ นี่ก็ความมันก็จะเข้ามารอหรือเปล่า นี่คืออะไรวะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลองใช้กันดูนะครับ